คอนโดย่านบางกะปิ
ที่ใกล้ตลาดเจ
บอกเลยว่าเทศกาลเจปีนี้ไม่ต้องขับรถไกลนี่คือคอนโดลุมพินีเซ็นเตอร์แฮปปี้แลนด์
เพราะ จะอยู่ได้ทั้งครอบครัว
โดยที่นี่จะอยู่ใกล้กับเดอะมอลล์บางกะปิเพียงแค่
เพียง
1.8 กิโลเมตรใกล้
และ
MRT บางกะปิเพียงแค่ 1.2 กิโลเมตรที่นี่กินเจได้อย่างสบายใจอยู่ใกล้กับตลาดแฮปปี้แลนด์อาหารเจเพียบไปไม่ถึง
อยู่ เพราะ แหล่ง เดิน
5 นาทีห้องที่เราพามาดูวันนี้รูปแบบ
โดย เป็น
2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 45 ตารางเมตรเริ่มต้นเพียงแค่หลักพันห้องนี้คือห้องนอนใหญ่จัดเฟอร์นิเจอร์มาให้ครบไม่ว่าจะตู้เสื้อผ้าเป็นแบบ
ขนาด ผ่อน โดย ที่ ไม่ ที่
3 บานขนาดใหญ่ส่วนห้องนั่งเล่นก็มีทั้งโซฟาชุดโต๊ะอเนกประสงค์ใช้ทานข้าวก็ได้นั่งทำงานก็ดีตรงข้ามกันนั้นก็จะเป็นตู้วางทีวีสามารถใช้เก็บของได้ห้องนี้ก็ยังมีแอร์เคเลียฉลากเบอร์
ส่วน เขาก็ และ ที่จะ และ ที่ และ
5 ไปให้อีกแล้วคือให้ไปถึง
รวม
2 ตัวเลยถัดมาก็จะเป็นโซนห้องนอนเล็กเราชอบที่สุดเลยคือผนังและไฟดาวไลท์ไฟดาวไลท์ที่นี่จะเป็นแบบถนอมสายตาที่ชอบอีกอย่างเลยคือกระจกทรงกลมสไตล์มูจิห้องนี้เขาก็มีตู้เสื้อผ้ามาให้ด้วยนะหน้าต่างก็ติดผ้าม่าน2ชั้นกัน
และ ที่ งาน ซึ่ง และ ซึ่ง ส่วน
UV มาให้พร้อมออกไปจะเห็นวิวท้องฟ้าและวิวเมืองสวยงามแบบนี้เลยยังไม่พอที่นี่เขายังมีโซนครัวมาให้ด้วยโซนครัวจะอยู่ติดกับโซนระเบียงเลย
มอง และ ซึ่ง ห้องนี้
จะเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยใช้งานโซนระเบียงโซนห้องน้ำเขามีสุขภัณฑ์มาให้ครบทั้งเครื่องทำน้ำอุ่นห้องนี้ต้องรีบพักด่วนๆเขามีโปรแถมเครื่องใช้ไฟฟ้า
ส่วน รวม สนใจ เพราะ